สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Vanilla Icy นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่จะมาอัปเดตนะคะการทำสักคิ้วค่ะ So today I'm going to update my eyebrow microshading. Yeah. วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 11 นะ ของการหลังจากการสักคิ้วนะจ๊ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวแนนนะคะก็จะมาให้ดูนะคะว่าช่วงแต่ละหลังจากสักเนี่ยนะคะ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมกันนะคะ ว่าคิ้วเนี่ยมีการหลุดลอกยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูภาพแล้วก็อาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ ไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะ นี่เดี๋ยวจะอัปเดตตัวคิ้วนะคะ ก็มีความเริ่มลอกแล้วนะคะ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย มันก็จะแบบเป็นแบบแห้งๆนะคะ เริ่มแห้งๆ แล้วก็ตกสะเก็ดนะคะ So this is my day 4 after I done microshading on my eyebrows, and the color is starting to fall off a little bit. You can see here. So some part is like getting dry and then skin is fell off. Yeah. So this is day 4.
วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 นะคะ ของการทำคิ้ว ก็จะให้ดูนะคะ ตอนนี้คิ้วก็กำลังตกสะเก็ดจ้า กำลังตกสะเก็ดเริ่มลอกนะคะ แนนก็ใช้วาสลีน แล้วก็บางครั้งก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ทาที่คิ้วเอาไว้นะ เพื่อเพิ่มความให้มันชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ต้องอย่าแกะนะคะ นี่ก็จะให้ดูสภาพ ที่กำลังลอกแล้วจ้า กำลังตกสะเก็ดจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 7 นะคะ ของการสักคิ้ว ก็จะให้ดูนะคะว่าคิ้วเริ่มตกสะเก็ดแล้ว ตรงหางคิ้วนี่ลอกไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ลอกหมดไปแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ลอกไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือบางส่วนตรงนี้นะคะ ที่ยังไม่ลอก ส่วนคิ้วข้างนี้นะคะ ตรงหางคิ้วนี่ลอกไปแล้วนะจ๊ะ ลอกไปแล้วก็เหลือตรงส่วนนี้นะคะ ที่ยังไม่ลอก
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 8 นะคะ ของการทำคิ้ว สักคิ้วมานะจ๊ะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ ข้างนี้ลอกเกือบหมดแล้วจ้ะทุกคน นี่ลอกเกือบหมดแล้วนะคะ เหลือตรงนี้นิดเดียวนะ ส่วนข้างนี้เนี่ย ยังมีสะเก็ดหลงเหลืออยู่นะคะ ช่วงตรงนี้ค่ะ ยังลอกไม่หมดนะคะ ข้างนี้ ก็ยังมีสะเก็ดหลงเหลืออยู่ แต่ว่าข้างนี้เนี่ย ลอกเกือบหมดแล้วค่ะ วันที่ 8
โอเคค่ะทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนอะว่าคิ้วนะคะในแต่ละวันนะคะว่ามีการลอกยังไงบ้างนะคะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะ 7 วันน่าจะลอกหมดนะคะ แต่พอดีไม่หมดนะคะเพิ่งลอกหมดเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเป็นวันที่ 10 นะคะ วันนี้วันที่ 11 ก็เลยจะมาพูดอัปเดตให้ฟังนะคะ ดูแล้วก็ให้ดูนะคะว่าคิ้วหลังจากที่ทำสักคิ้วแล้วคิ้วลอกอะนะคะ นี่คือเป็นคิ้วที่ลอกนะคะ So today this is the my eyebrow micro after I done micro shading and after the color is fall off, then you can see like very natural, it's not that dark like in the beginning. ก็จะเห็นนะคะทุกคนว่า รูปคิ้วนะคะก็สีติดชัดนะคะ สวยดีนะ ตรงปลายคิ้วนะคะ พี่เขาก็จะสักสีเข้มให้นิดนึง ก็จะเห็นเป็นรูปคิ้วสวยกำลังดีนะคะ คือตอนนี้มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ เหมือนกับว่าเราแบบแทบจะไม่ได้เขียนคิ้วเลยนะคะ ก็วันนี้แต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้เขียนคิ้ว คือคิ้วก็แบบยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวลองดูภาพเปรียบเทียบนะ กับ คิ้วแนนนะ เวลา ก่อนทำนะคะ แล้วก็หลังจากทำแล้วนะก็เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่ามันเป็นรูปคิ้วที่ สวยสวยนะคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยจะไม่ค่อยมีขนคิ้วที่เป็นรูปเท่าไหร่ คือก็มีคิ้วอะค่ะ แต่ว่าตรงหางอะมันแบบมันไม่คมนะคะ ส่วนตรงนี้นะจ๊ะ แนนเป็นคนคิ้วมันแหว่งไม่เท่ากัน มันเหมือนกับว่าคิ้วธรรมชาติอะนะคะ คิ้วปกติก่อนทำเหมือนตรงเนี้ยมันจะแบบ หายหายไปอะถ้าเทียบกับข้างเนี้ย ข้างเนี้ยมันจะเป็นคิ้วที่เต็มกว่า แต่ข้างเนี้ยขนคิ้วมันหายไป พี่เขาก็สัก เป็นขอบมาให้นะคะ เป็นขอบตรงนี้มาให้ แต่เผอิญว่า สีตรงเนี้ยติดไม่ชัดนิดนึง อาจจะจางๆไปนิดนึงอะนะคะ แต่ก็เดี๋ยวแนนก็จะมีการไปพบพี่เขานะคะ อีกประมาณ 3 อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าก็จะให้พี่เขาให้พี่ลินดานะคะ ดูให้แล้วก็เก็บดูให้นะคะ เก็บงานว่าควรจะ เพิ่มเติมตรงไหนบ้างนะคะ แต่ว่า ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆ คือแบบเวลาตื่นมาตอนเช้านะ คือแบบเฮ้ยคิ้วมีคิ้วกำลังดี คือไม่ได้เข้มเหมือนตอนทำตอนแรกนะคะ มีคิ้วแบบเฮ้ยสวย แล้วก็ไป ไปยิมก็แบบคิ้วเราก็มาตอนเช้า คือแบบปลื้มมากๆ คือออกกำลังกายไปก็แบบเอ้ยเห็นคิ้วตัวเองไปนะ ก็แบบโอ้ยชื่นใจชื่นใจชอบมากๆ Yeah, today is the day 11 of after I done my microshading. I think I really like it. She is professional. She is so good, very cool. I'm going back and gonna meet her like in 3 weeks because she gonna do the checkup if she need to fix something or not, or some part that is maybe is the color is not stay or something like that. So I gonna meet her in 3 weeks. But the overall, I really love my eyebrows right now. I think it's a lot, a lot better than the before I done it. I think this one is really nice. แล้วการดูแลคิ้วนะคะหลังจากสักช่วงระหว่างรอสีลอกนะคะ มันจะมีการตกสะเก็ด อย่าไปแกะแคะเกานะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะเป็นแผลได้ค่ะ ก็พี่ลินดานะคะ แนะนำมาบอกว่าให้ใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่า baby oil นะคะ หรือว่าวาสลีนก็ได้นะคะ ให้แบบเช็ดนะคะ ทาไปที่คิ้วนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วเดี๋ยวตัวสะเก็ดเนี่ยเขาก็จะค่อยๆลอกเองค่ะ So during you waiting for the color at the fall off, you should not try to take it away. You should let it fell off by itself like a natural. Otherwise, maybe you can get scar. And you can also use like a coconut oil or Vaseline or baby oil, put on your eyebrow to make it the moisture, keep it moisture and keep the skin soft, and until the end the color gonna fall off itself. Yeah, and then it's gonna look a lot, a lot, a lot nicer. Yeah, I really like it. ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนก็ทำคิ้วมาก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคิ้วมันลอกเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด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 เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Thank you so much everyone and wish you guys have a good day. See you guys in the next video. Bye bye. สวัสดีค่ะ สวยเนาะ สวยอ่ะ